สวัสดีค่ะ วันชาติทางอเมริกานะคะครอบครัวแม่ปางมานั่งดู รอดูขบวนพาเหรดค่ะ Happy fourth of July ค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ วันนี้วันชาติของ อเมริกานะคะ วันชาติทางอเมริกาค่ะ วันที่สี่เดือนกรกฎาคมค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะพาไปดูไปชมขบวนพาเหรดในเมืองเนาะค่ะ ในเมืองนูแฟร์ฟิลด์นี่แหละค่ะ ที่แม่บ้านอยู่ขับรถไปสามนาทีค่ะ ในฮอเท้าค่ะ ในฮอเท้าขับรถไปสามนาที เมืองนูแฟร์ฟิลด์รัฐคอนเนติคัตนะคะ ที่แม่บ้านอยู่ค่ะ เมืองนูแฟร์ฟิลด์เด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ รัฐคอนเนติคัตค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปดูขบวนพาเหรดขบวนพาเหรดในวันชาติของอเมริกาค่ะ ไปกันเลย บ้านจะเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูของแต่ละปีแต่ละปีเนาะค่ะ ปีนี้ก็หมุนเวียนมาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันชาติวันชาติค่ะ ของปีสองศูนย์สองห้าค่ะ
Fourth of July.
He's, yeah, he's getting hungry.
Candy this year. April get April gets some candy though.
ขบวนการพาเหรดเริ่ม
ขบวนพาเหรดเริ่มแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเก้าโมงสามสิบนาทีค่ะเก้าโมงเช้าพอดีขบวนพาเหรดก็ได้เริ่มต้นเดินขบวนแล้วค่ะเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะแม่บ้านจะเอาเสียงลงค่ะ เพราะว่าเขาเปิด เพลงเนาะค่ะเนาะแม่บ้านก็เลยเอาเสียงลง บรรยากาศดีค่ะ ปีนี้ ปีที่แล้วร้อนค่ะ ปีนี้สุดยอดค่ะ อ่า หลานชาย วันชาติครั้งแรกของหลานชายในขบวนพาเหรด นี่เริ่มแล้วค่ะ เมืองนูแฟร์ฟิลด์นะคะเพื่อนๆค่ะ เมืองนูแฟร์ฟิลด์ค่ะ รัฐคอนเนตทิคัตค่ะ แม่บ้านอยู่เมืองนูแฟร์ฟิลด์เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆค่ะ นี่คนเยอะมากค่ะ แต่แม่บ้านจะจับเป็นแบบแบบบอมๆให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมไปด้วยกันเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ วันชาติแต่ละปีค่ะ ก็จะมีอ่าเนี่ยค่ะ ไอติมให้คนที่มานั่งดูแล้วก็โรยขนมแจกขนมให้เด็กน้อยค่ะ เอาของนู่นของนี้มาโยนให้เด็กน้อยเก็บน่ะนะคะ ประมาณเนี้ยค่ะ แต่ละปี น้องณลินก็เก็บแย่งขนม candy ทุกปีค่ะ เขาจะโรยประมาณนี้ เด็กๆก็จะแย่งกันเก็บประมาณนี้ค่ะ ความสุขของเด็กน้อยเนาะ ก็จะนี่ค่ะ จะเป็นพวกลูกอม เป็นพวกช็อกโกแลต อาจจะเป็นบอลลูน ของเล่น ทีเชิ้ต ดินสอ ปากกา ประมาณเนี้ยค่ะ เขาก็จะเดินแจกให้คนที่มาดูขบวน ร่วมขบวนประมาณเนี้ยค่ะ ทุกปีก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เหมือน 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 เหมือนกันทุกปีค่ะ และก็คนเขามาดูมานั่งรอชมทุกปีเช่นกันค่ะ เช่นครอบครัวแม่ปางเนาะค่ะ แม่ก็ไปกันทุกปีค่ะ มานั่งทุกปีค่ะ เพราะว่าในเมืองที่แม่ปางอยู่นี่มันเป็นเมืองบ่ค่อยใหญ่เนาะค่ะ ก็มีคนอยู่ประมาณหลายพันหลังคาเรือนอยู่ค่ะ แต่ก็เป็นทาวน์ที่สุดยอดค่ะ กิจกรรมต่างๆจัดขึ้นตลอดค่ะ เมืองนูแฟร์ฟิลด์เนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่มากนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นเมืองที่ปลอดภัยมากค่ะ อยู่ในเขตป่าในเขาประมาณเนี้ยค่ะ ดูเป็นธรรมชาติดี โอ้ยดูค่ะ หลานชายน้อยครั้งแรกของเพิ่น ครั้งแรกของเพิ่นค่ะ ในขบวนพาเหรดวันชาติค่ะ ยอดเลย เนี่ยเสียงรถนี่เสียงดังมากนะคะ พวกรถดับเพลิง รถตำรวจประมาณนี้ค่ะ เขาเปิดวอดังค่ะ เอ้ย ความสุขเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มากินฮอทดอก ฟรีฮอทดอกค่ะ เขาก็จะทำฮอทดอกหลังขบวนพาเหรดจบประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะมาหยุดจุดนี้มากินน้ำ แล้วก็มากินฮอทดอก กินแล้วก็พากันกลับบ้านค่ะ ประมาณนี้ค่ะ คนเยอะมากนะคะ แต่แม่บ้านจะจับช่วงที่คนช้าลงน้อยนึงค่ะ เพราะว่ายังว่าแหละเนาะ มันคนส่วนรวมหลายเข้ากล้องนำก็แม่บ้านก็ยังเอาเข้าเขาเข้านำอยู่ <laughs> เข้าเป็นจุดๆเนาะค่ะ อ่ะ ได้เวลาอวยหลังกลับบ้านกันแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ เดินทางกลับบ้านกันค่ะเนี่ย Family น้อยๆของแม่ปางเนาะค่ะ วันนี้ขาดป้ากับขาดหลานชายนะคะ ป้าคนโตเพิ่นไปเฮ็ดงานค่ะ วันนี้ เลยบ่ได้มาร่วมขบวนค่ะหลานชายก็อาจจะอยู่บ้านค่ะ เพิ่นใหญ่แล้วเนาะสิบแปดปีแล้วหลานชายก็ได้ แต่ก่อนเนี่ยมากันครบค่ะ เดินทางกลับบ้านไปเจอกันที่บ้านนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ ดูบรรยากาศนิดๆหน่อยๆอยู่บ้านแม่ปางค่ะ เดี๋ยวหลานชายเพิ่นก็จะไปบ้าน ย่าเพิ่นค่ะ แม่ปางก็จะกลับมาบ้าน ส่วนลูกสาวกับลูกเขยและหลานชายน้อยก็จะไปโน่นค่ะ ไปอีกเมืองหนึ่งไปบ้านแม่ย่าเพิ่นค่ะ มาที่จอดรถนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ town นี่ค่ะ ในเมืองนี่ค่ะ ในเมือง New Fairfield town นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ จุดจุดนี้ค่ะ ที่เพิ่นเดินขบวนพาเหรดตะกี้นะคะ นี่แหละค่ะ จุดนี้เลยค่ะ คนก็จะนั่งริมถนนเพิ่นปิดถนนถึงบ้านแล้วค่ะ
กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยก็เอาน้องหมาออกมาเดินคือเก่าค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้องดูแล take care น้องหมาค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ วันนี้ฝนไม่ตก แดดไม่ร้อนมาก แต่ว่ามีลมค่ะ ดีสำหรับขบวนพาเหรดวันชาติของอเมริกามากค่ะ วันนี้สุดยอดเลยค่ะ ขบวนพาเหรดก็ได้จบลงแล้วก็ไปนั่งกินฮอทดอก ฮอทดอกกินน้ำเรียบร้อยก็กลับมาบ้านนี่แหละค่ะ มาถึงบ้านพอดี พาน้องหมาออกมาเดิน บรรยากาศลมว่อยๆค่ะ วันนี้เมื่อวานนี้ฝนตกครึ่งวันนะคะ หลังจากเก็บเห็ดแกงเห็ดเรียบร้อย ห้าโมงหกโมงแลงฝนก็ลงมา วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ สุดยอดค่ะ ฝนบ่ตกวันนี้พาเหรดก็บ่ได้ยกเลิกเนาะค่ะเนาะก็ได้ดูได้ชมคือเก่าค่ะ แวบไปแวบมาก็ป๊าดวันชาติอเมริกาอีกปีแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ ดูค่ะ กลับมาถึงบ้านพอดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็เอาขบวนพาเหรด มาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชม วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา support และให้กำลังใจแม่ปางและน้องณลินตลอดทุกๆคลิปที่บ้านทำคลิปลงนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย